อืม ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเก็บกินนูนอีกแล้วครับมาหาแมงกินนูน หาแมงกินนูนต้นลำดวนครับ มาก็บ้านต้อยแล้วครับ โอ้ต้นนี้หลายแห้งครับดก แมงกินนูนหลายแห้ง บ้านต้อยกำลังแย่อยู่ครับ อู้ผ่าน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 
เอาคือจับ
ต้นนี้หลายแห้ง
เกาะดู
อยู่ต่ำก็มีครับ
ตัวหนึ่ง
หยิบเอาก็ได้ครับ นี่แหละครับเพิ่นกำลังกินใบไม้อยู่ครับ กำลังหมุดออกมาจากดินครับ หัวยังมีขี้โคลนอยู่ ยุงสูงเขาก็ใส่ ไม้ ขวดพลาสติกครับปาด ผูกกับถุงพลาสติก ใส่เขย่าเขย่าเอาครับแย่เอา มันก็จะล่วงใส่ในถุง เดี๋ยวมาหามุมพี่มันกันครับ โอ้ต้นนี้หลายอยู่ครับหลายอยู่ จับอยู่หมองต่ำก็มีครับ เพิ่นมากินใบลำดวนนี่ครับ นี่ครับ ใจหมองต่ำครับ ถ้าไปถูกตัวเพิ่นเพิ่นจะล่วงครับ เขามีแนวรอง ตัวนี้ดกแห้ง นี่ครับ เพิ่นกำลังกัดกินใบลำดวนอยู่กับใบไม้ เพิ่นชอบกินต้นลำดวน ใบลำดวนอาหารโปรดครับ อีกจังน้อยเพิ่นก็ผสมพันธุ์ ลงว่างไข่อีกครับ ปีหน้าฝนหน้าฝนเพิ่นก็ตก โผล่ขึ้นจากดินขึ้นมาใหม่ครับ
เอาเลี้ยงดินกับนี่
โอ้ กำลังขึ้นมาจากดินก็มีครับ กำลังขึ้นมาจากดินจากลูกก็มี นี่ครับ เพิ่นจะขึ้นไป บนต้นไม้ มากับบ่าวต่อยคือเก่าครับ ตัวนี้เป็นคลิปที่สองแล้วครับ คนละต้นครับต้นละดวนคนละต้นกับคลิปเก่า แต่ต้นนี้ดกดก หลายแห้ง หลายกว่า ต้นก้อนครับ ต้นเดียวพอเลยครับต้นนี้ อืม เวลาไปโดนตัวมันจะร่วงลงดินครับ กำลังไข่ครับ อาหารพื้นบ้านครับ เอาไปทำอาหาร ตำน้ำพริกก็ได้ครับ เอาไปคั่ว คั่วกินก็ได้ครับ น้ำดินก็มีครับ เพิ่งกำลังโผล่มาจากดิน ช่วงดึกๆเพิ่นก็จะขึ้นไป กินใบไม้ข้างบนครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา จักทุ่มแล้วนะต้อย ก็สี่แล้วบ่ เกือบสี่ทุ่มบ่ เกือบสี่ทุ่มแม่นบ่ โอ้น่ะต้อยหลายแฮง อู้ ชมชมผลงานดู โอ้ คัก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  ขนาดเอาทั้งหมดได้ต้นนี่ครับ เดี๋ยวเอาไปอีกก่อน เดี๋ยวผมสิ ใส่ไม้แย่แบบ ต้อยครับ โอ้ ตัวนึงนะครับ สอง ไฟบ่ค่อยแจ้งปานใดครับ YouTube น้องใหม่ครับ ต้นทุนต่ำอยู่ ขอไปเรื่อยก่อนครับ เกือบเจ้าบ่พาแวะเนาะ ต้นนี้หลายคัก อืม แง่เมื่อกี้นี่ครับ นี่ จุกพลาสติกลองเอาครับเดี๋ยวมันก็ตกใส่เขย่าเขย่า เขาก็นำมาใส่ถุงพลาสติกไว้ครับ ผมได้บ่หลายท่านต่อยปานใด
สูงสั้นแล้วเนาะ
สั้นแล้วล่วงบ่
ไม่ก็ถึง
สั้นแล้วก็ล่วงลงดินเนาะ เดี๋ยวเก็บเอา โกแปมมาเอาหม้ออยู่ สวนเรานี่
ว่าเราคือบ่มาเอา
เราคอยหามากินนู่นบ่ เราไปหาผึ่งหาผึ่ง
ไม่พอเลย เรื่องสูงอะไร
เบิ่งน่ะต่อยได้เงียดีกว่า นี่ๆตัวนึงน่ะ ไฟแล้วแจ้งดี อู้ผ่านแห่งแนวหลาย ผ่าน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 
สูงสูง
คักมันหลายกว่าต้นอยู่ให้เจ้า
อืมได้อยู่
อุ้ย
สูงเนาะ
มันใกล้ห้องบ่ มันมุดกายเนาะ เพิ่นๆอยู่ในในก็มี
ได้ละ
เร็วๆ
อืมไปบ่ถึง
เบิ่งหน้าต้อยแง่ครับ อู้ผ่านแห้ง ใส่เอาเอาเอามาสรุปยอดให้ ท่านผู้ชมเบิ่งดู ต้นเดียว อู้ต้นเดียวครับ ต้นเดียวของน้าต้อย นี่ของผมครับ น้าต้อยหลายกว่า อู้
ตัวนึงมันต่ำ
นี่แหละครับต้นเดียวครับต้นเดียว ได้หลายครับ คลิปนี้ก็คงพอส่ำนี้แหละครับ พอได้ขัวอยู่ครับพอได้แล้วแรงอยู่ สวัสดีครับ
คือ